สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมสิพาย่างข้าม ฝาย โอ้ แรงมาก น้ำแรงมากครับ น้ำแรงมากครับทุกคนเดี๋ยวผมมาถอดรองเท้าก่อนให้คุณแม่ท่าอยู่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านี่ เบิ่งเลือดเท้า โอ้โห โอ้โหดู ดูคลื่นซะก่อน แหงหลายทุกคน ปาด สิไหลลงไปในน้ำเลยนี่ โอ้ถ้าผมบ่นักพอนี่ผมไปเลยได้นี่ น้ำมันกระลื่น ปาด อันนี้ก็ลื่นขนาด พื้นนี่ มันมีขี้ไคลน้ำเกาะนะครับมันลื่น ลองสิถามเพื่อน ได้บ่ครับ โอ้ โอ้ลื่นขนาด โอ้ตรงตรง เอา ยกแต่ทางนี้บ่ครับ อ๋อได้อยู่โอ้ ปัด
สองสี่นี่แหละ
อืมได้อยู่
แต่เขามา
โอ้มันมืดขนาดบ่อนนี่ ที่ใครน้ำ ป่าน้ำมันขึ้นหลายกว่าเก่านะครับเมื่อวานหลายกว่าเมื่อวานนี้หลาย เดี๋ยวมาสิลงไปเบิ่งทางใต้ โอ้มันลื่นมากเลยครับทุกคน ปาดเกือบขึ้นบ่ได้ อันนี้เพิ่นมาตักปลา เพิ่นมันตึกกระดุ้งอะนะเพิ่นเอาเนี่ยมาตักปลานะ ผมไม่ได้เอาถุงเท้ามานะมือนี่ มันก็เลยแบบ อยากไอ ลื่นหน่อยจักหน่อยนะครับพูดอะ น้ำมันไหลแรงมากทุกคน โอ้ เออ ป่าถ้ามาตักปลาทางนี้น่าจะได้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามานะมันนัก ขนาดมาเองก็ยังยากเลย โอ้นี่ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือคือกัน เพิ่นไปแล้ว เดี๋ยวจะยาก ไปเบิ่งนะเอาเอาอีเปิ่มมา
ลงยูทูบเลยเหรอ
ครับ นี่นี่เพิ่น เพิ่นกำลังเอ็ดห้างใหม่เอ็ดห้างใหม่ คุยไม่รู้เรื่องนะน่าจะเป็นคนภาคกลางหรือจังไดเว้าไทย โอ้แม่นคนทางเฮานะครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งบอลที่ผม พามา ป่าถ้าผมเอาอันนั้นมายกนี่ฮะแต่สิได้หลายเพราะว่า น้ำมันขึ้นหลายแล้วมันมีพื้นที่ให้ตักปลาได้เยอะ โอ้โหแต่ แต่ มันลื่นมากครับทุกคนมันไปตะไคร่น้ำเกาะ โอเค เพิ่นให้ถ่ายกับบ่ถ่ายนะครับ <laughs> แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดห้างอยู่เพิ่นบ่ทันได้ยก อ๋อ มันสิย่างกลับมันสิย่างกลับได้บ่นี่ มันลื่น มันลื่นถ้าเดินพลาดนี่คือ อันนั้นเลยตรงนี้มันลื่นเพราะว่า ผมก็ย่างดูอยู่แต่ว่ามันก็ย่างได้นะแต่ว่านี่มัน มีตะไคร่น้ำเกาะ แต่น้ำมันลึกกว่าเก่านะครับทุกคน ตอนเพิ่นยกอยู่ทางเทิง อยู่ข้างล่าง ทุกคน โอ้โห ครับผม ทุกคน โหดเกิน ป่ารีบเลย ไม่เต๋อของเจ้าอ่ะ
มาเพิ่นนะ
โอ้
เพิ่นเอายาของถามลูก
ไทยก็ได้นะครับ เพื่อนไทยกันเหรอ
เพิ่นตึกอยู่นี่แหละ
ไทยทางเฮาเหรอเพื่อคือเว้าไทยสะ
อัน หัวเพิ่นแต่บ่
เมียเพื่อกับเว้าไทย
ไทยก็เลิกเพิ่นว่าเหลือเขาก็มาจับกัน
เนี่ย เว้าผมไม่ไทยทางนี้ <laughs> ป่าเพื่อนได้ปลาหลายเพื่อนเลย เอาไว้นำน้องเพื่อน อยู่เฮือน ครับโอ้อันนี้กับ เอฟ ซี อันนี้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี พนาหวายเบิ่งฟังเสียงเว้านะครับโอเคทุกคน พาไปย่างเลาะแล้ว <laughs> สิกราฟก่อน ทางนี้ก็เจ้ายากแต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำพุนนะ เพราะว่าเพื่อนคือบ่แม่นคนทางเฮานี่แหละเว้ากับเสียงเว้ามันก็บ่คุ้นนะเพื่อนเว้าไทย เดี๋ยวผมสิพาทุกคนกลับไปทางคุ้นไปเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดูกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มาเบิ่งฝายน้ำล้นนะ จะมาจนกว่ามันน้ำมันสิท่วมขึ้นมาฮอดพี ถ้ามาได้นะถ้าทางบ่ขาดก่อนนะครับผม โอเคไปแล้วสวัสดีครับทุกคน